แบบโตเป็นสาวมีผัวแล้วแล้วก็มีลูกแล้วมึงลองเดินที่ตอนที่โตเป็นสาวดิ
ตอนเพิ่งโตเป็นสาว
เออ อ๋อ อันนี้โตเป็นสาว
โตเป็นสาว
และมีผัวแล้วเดินยังไง
มีผัวนี่ผัวคน
มีผัวแบบคนแรกเลยเสียบริสุทธิ์ครั้งแรกเลย
เดี๋ยวบริสุทธิ์ครั้งแรกเลย
เออ โอ้ เออ เออนี่ทำเหมือนด้วยแล้วมีลูกมีผัวแล้วเดินยังไง
ลูกกี่คน
ลูกประมาณสัก4 คน
และผัวล่ะ
ผัวเนี่ย19
นี่กูล่านขนาดนั้นเลยเหรอ
อายุผัว
อ๋ออายุผัว 19ลูก4
เออ
คนผัว1
เออ ปับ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเดินเร็วจังเรา
ต้องรีบทำมาหาเด็กด้วยผัวมาผัวเตะ
อ๋อ ดีดีดีทำมาหากินดีแล้วไอ้มังช่อเขายังไงเนี่ย
ไม่รู้